ไปเรียนไปตั้งใจเรียนไปทำงานตั้งใจทำงานหาเงิน แล้วก็ ไปตั้งใจใช้ชีวิตให้มีความสุขในวันนี้กันเถอะยาวไปไหมอ่ะ น่าจะไม่ได้ เออตื่น ตื่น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  โอ้ยพรุ่งนี้วันหยุดนอนดึกได้จริง ขอบคุณค่ะ ได้เดี๋ยวรอดูคลิปกระโดดน้ำบ้านปิ่น ไปดูใน account ปิ่นนดาตอมได้นะคะทุกคน เสียงนาฬิกาปลุกที่ไม่น่าตื่นมันต้องไงดี ตื่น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  ตื่น ไม่ได้ได้ เขาก็ไม่ตื่นเหมือนกันอะ Thank you for your support. Take care. You have to take care yourself too because nowadays อู้ยุง ล่าสุดหนูมาไลฟ์ จับยุงอะนะ สายปอน <coughs> ร้องเสียงถึงตอนฮาสเปนยา อันเนี้ยนะ ไอ้การนอนเป็นเรื่องของเด็ก เราโตแล้ว ใช่เราโตแล้วนะทุกคน ขอบคุณครับ Tomorrow I have an exam fighting. Today I have an exam too. ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ลูกแก้วไม่ได้ไลฟ์อ่ะ เดี๋ยวไว้น้องไลฟ์แล้วหนูจะขึ้นไลฟ์กับน้องนะ แต่แบบบางทีทุกคนหนูก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่account หนูหรือว่า account น้องหรือเปล่า หรือแบบคนมันไอเนี่ย ข้อความเยอะอะบางทีเราจอยกันไม่ได้อะค่ะ เธอแม้ไม่ว่าอะไรจะชวนเธอคนนี้มาเป็นหวานใจ เธอว่าไงหวานใจ ฝันดีครับ ใครไปนอนฝันดีนะทุกคน เอ้ยไม่ดี ต้องหลับไม่ฝันสิ เขาบอกว่าถ้าหลับไม่ฝันจะดีกว่า เธอไม่ติดใช่ไหมคนดี Your energy, baby, yes. Maybe because I go to meet a lot of people who love me. Oh, something falling down ค่ะ900คนคือ เฮ้ย พี่อันดามานานแล้ว ทำไมถึงใส่ทากีก็คะ โอ้ thank you ผม the perfume สวยหรอไป ให้ตายเถอะ โอ้ จอช ก็ง่วงอยู่นิดนึงค่ะพี่ แต่หนูอยากสนทนา 100 คนทักรักแต่แมว 1,000 คนทักรักแต่แมว แล้วไม่รักหนูเหรอ หืม ไม่รักหนูเหรอ ใช่ พี่ง่วงแล้วนอนนะงั้นพี่นอนนะ นอนหลับไม่ฝัน แล้วก็ตื่นมาพรุ่งนี้แฮปปี้สดชื่นสดใสร่าเริงซ่าๆโย่ ขอบคุณครับ รัก รักเหมือนกัน ถ้ารักแบบนี้เป็นมัมมี่ โอ้ ไลฟ์บ่อยๆนะคะ มีกำลังใจ ขอบคุณนะคะ ที่เห็นหนูเป็นกำลังใจ พวกพี่ก็เป็นกำลังใจในชีวิตหนูเหมือนกัน หนูรู้สึก ขอบคุณจริงๆค่ะ หนูไม่รู้จะพูด